พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้มือแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ภูมิใจเสนอ ศาสตร์พระราชานะครับ เอาแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ ซึ่งโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยโรคโควิด -19 ภัยธรรมชาติ สร้างให้คนทั้งโลกเนี่ยเดือดร้อน ทุกอย่างคนที่เคยลำบากตรากตรำทุกอย่างทำการทำงานเนี่ยทำให้เกิดปัญหาทั้งเศรษฐกิจสังคมทุกอย่างเลยนะครับ เห็นไหมแล้วว่าปัญหาเรื่องพวกนี้เช่นภัยธรรมชาติน้ำท่วมฝนแล้งต่างๆเนี่ยเราจะต้อง เตรียมตัวนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องมีการเตรียมตัวว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์พวกนี้แล้วเราจะรองรับกับ สถานการณ์แบบไหนดี ซึ่งศาสตร์ของพระราชานะครับ ก็ เป็นศาสตร์ มีกิน มีอยู่ มีใช้ ไม่มีหนี้สิน แล้วก็ แบ่งปัน แล้วก็ที่เหลือก็คือขาย มีกินก็คือเราจะต้องมีกิน เราจะได้อุ่นใจ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เราไม่มีจะกิน มีอยู่เราจะต้องมีที่อยู่นะครับ เช่นมีบ้านที่ไม่ใช่ว่าผ่อนกัน 20-30 ปี เป็นล้าน 2 ล้าน อยู่บ้านนอกเราสร้างกันง่ายๆ มีใช้ก็อย่างน้อยก็มีพอใช้นะครับ เอาให้ลูกไปเรียนเอานิดหน่อย นะครับ ให้มีค่าใช้จ่ายลดลง จะได้ไม่ต้องซื้อกินซื้ออยู่ ส่วนเราเมื่อได้มีแล้วก็แบ่งปันกัน แล้วก็มาแปรรูปแล้วก็ไปจำหน่ายนะครับ นี่ก็คือหลัก เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเรา ก็จะทำให้เศรษฐกิจแบบนี้ยืนอยู่ได้ เพราะสังคมไทยเป็นสังคมที่ชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น คนเราอยู่ทุกวันนี้จะต้อง ไม่ใช่ว่าอยู่ไปแล้วไม่มีความสุข ความสุขก็หาได้นะครับ เช่น บางคนก็ ท้อแท้ เช่น มีปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่สบาย หรือมีปัญหาเรื่องของ ขาดตรงนั้นขาดตรงนี้หาแต่เรื่องว่าขาดตัวเองมันทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเราจะต้องลองแบ่งเวลานะครับ ลองคิด เรื่องของ เรื่องระบบให้มัน วางระบบเวลาให้ชัดเจน แล้วก็จัดระเบียบให้มัน ทำไปได้นะครับ ซึ่งศาสตร์พระราชาก็เราจะค่อยๆคิดเรื่องของการเอาอาหารที่สะอาดที่ไม่มีสารพิษ ซึ่งทุกวันนี้อาหารก็เป็นพิษอากาศ PM 2.5 ในสังคมเราทุกวันนี้ ก็เกิดจากเราทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติก็สัตว์ตอนนี้ก็เริ่มสูญพันธุ์ ทรัพยากรธรรมชาติก็เริ่มหมด ฉะนั้นอยากให้เรามาพัฒนาเรื่องของ ทรัพยากรนะครับ โดยเฉพาะป่าไม้ ป่าไม้นี่ยิ่งปลูกยิ่งโตนะครับ ยิ่งโตไปเรื่อยยิ่งทำให้อากาศดี อากาศเย็น โลกก็จะร่มเย็นนะครับ เรื่องพวกนี้มันสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะครับ ส่วนเศรษฐกิจพอเพียงทำให้เราอยู่ได้อยู่กับในสังคมนี้ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเรา 3 เดือน 5 เดือน 1 ปีหรือ 2 ปี หรืออาจจะมีภัยอื่นต่อไป ฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมนะครับ สร้างอาหารนะครับกับพวกนี้ ฉะนั้นก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ ก็ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ